สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สิบเลขเด็ดเลขดังงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน แปดเก้า ห้าเก้า สี่เจ็ด หนึ่งสาม สามสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ สองหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค ชนกับชุดสองตัว ห้าเก้า สี่เจ็ด เจ็ดเก้า สองหก เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดสองตัว สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว หนึ่งสาม เจ็ดเก้า ศูนย์สาม เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสองตัว สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ของเสือตกถังเป็น ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว หนึ่งสาม หนึ่งสาม ของเลขแปดทิศเป็น สามหนึ่ง เจ็ดเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สาม ของเลขแปดทิศเป็น สามศูนย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ